จับผู้ฉี
ยี
อุ้ย จับคนป้ายคนอื่นได้
ดีมากเลยถ้าเอาไปป้ายคนอื่น
ใช่
ดิน
ดีมากเลยที่มาป้ายคนอื่น เฮ้ยไม่ใช่
เพราะบ้านดินเราจะทำกันสองคน คนหนึ่งอยู่ข้างใน คนหนึ่งอยู่ข้างนอก อ่ะ ใครใครอยากไปลองครั้งแรก อ่ะเอาข้างในก่อน นี่ ดันดันหาพี่เขานะ เดี๋ยวพี่เขาจะดันหาน้อง อ่ะดันเลย ใช่ใช่อันเนี้ย เห็นไหมมันจะพาดกลางอย่างนี้นะจำไว้ อ่ะดันเลย เออ พอมันแน่นแล้วอะรู้สึกว่ามันแน่นแล้วอ่ะ แล้วน้องก็ฉาบให้มันเรียบๆสวย
รูปมันเนียนๆหน่อย นึกถึงสาวๆไว้หน้าสาวๆอะขาวๆเออ
ตรงนี้จินตนาการตัวนี้
ๆพี่เขาบอก
จินตนาการล้ำเลิศ
นี่แล้วก็ พอมันแน่นแล้วเราเราก็ฉาบนะ ให้มันสวยๆเรียบๆใช่เนี่ยก็น้องๆทำโอ้ยหลาย